ยอคุณแม่น้ำวัง สายน้ำแห่งศรัทธา เมืองนครลำปาง สำหรับงานพิธีสืบชะตายอคุณแม่น้ำวังนะครับก็เป็นพิธีกรรมความเชื่อตามแบบประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดลำปาง ที่ได้นำกลับมาจัดขึ้นแหมรอบนะครับ ภายใต้โครงการลำปางเมืองวัฒนธรรมอย่างยั่งยืนคือพี่น้องชาวลำปางนะครับ ได้ตระหนักรู้ถึงความสำคัญของแม่น้ำวัง และก็มาร่วมกันในการดูแลพัฒนาฟื้นฟูแม่น้ำวังอย่างยั่งยืน พิธีสืบชะตากระจัดขึ้นที่หิมแม่น้ำวัง ในวัดเกาะวาลุการาม ท่ามกลางบรรยากาศฝนตกครับ มีหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนนะครับ รวมไปถึงพี่น้องชาวลำปาง ก็ได้ร่วมกันประกอบพิธีทำบุญ เจริญศีลภาวนาทาน ตั้งเครื่องเซ่นไหว้ ประกอบพิธีพราหมณ์สักการะบวงสรวง ต่อเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และก็ร่วมกันตั้งจิตอธิษฐาน ขอเทวาอารักษ์พระพรหมเจ้าตี่ ให้ช่วยคุ้มครองปกปักรักษาแม่น้ำวัง ให้ใสสะอาด มีอายุยืนยาว และก็เป็นแหล่งน้ำกินน้ำใจหล่อเลี้ยงชีวิตของชาวลำปางต่อไป